สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบเครื่องนะคะ เป็น Macbook Pro นะคะ เอ สองหนึ่งห้าเก้า ค่ะ ก็ตัวเครื่องนี้นะคะ เข้ามาในอาการแบตบวม อันนี้พอดีช่างบัวไม่ได้แกะให้ดูเนาะ เพราะว่าแบตมันบวมหนักมาก ค่อนข้างจะหนักเลย ก็เลยแกะแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกัน ก็คือส่วนใหญ่แล้วแบตบวมก็จะแกะค่อนข้างยากนะคะ ก็ของสำหรับเครื่องนี้ก็จะมีเรื่องของสายแพนะคะ มันจะบวมๆปูดๆด้วย อันนี้มัน มันก็มี มีผลกระทบนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องของการเสื่อมสภาพในอนาคตก่อนการใช้งานจะหมดนะคะ ก็อันนี้ก็คือมีแค่ในส่วนนี้ แต่ตอนนี้ก็คือเทสเบื้องต้นไปแล้วก็ยังไม่ได้เจอปัญหานะคะ ก็เดี๋ยวช่างบัวจะใส่แบตก้อนใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตก้อนใหม่ของทางร้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราประกอบกันเลย ก่อนอันนี้ก็มีเช็คไปแล้วบ้างนะคะ บางส่วน เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลย รุ่นนี้ก็ประกอบไม่ยากนะคะ จะคล้ายๆกับเครื่องพวกโมเดลประมาณสักปี สิบเจ็ด นะคะ พวก หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด อะไรอย่างงี้ก็ประกอบเหมือนๆกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเป็นพิเศษนะคะ นี่เราก็จะประกอบลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ขันน็อตล็อกขั้วแบตตามปกติสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็มันจะมีเรื่องของอายุการใช้งานแบตอยู่นะคะ ที่ก็จะหมดสภาพนะคะ ไปตามอายุขัยของเขานะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของตัวแบตเตอรี่นะคะ แบต แบตลิเธียมก็คือจะบวมเป็นปกติมากๆ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณสักปีนะคะ สองปีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าขึ้นอยู่กับการใช้งานของ ของลูกค้าด้วยส่วนมากนะคะ สักประมาณ สองปี สามปีก็จะเริ่มมีอาการบวมให้เห็นนะคะ ก็เราก็จะมีแนะนำวิธีการถนอมแบตให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ลองสอบถามนะคะ เพิ่มเติมปรึกษาปัญหาทั่วๆไปกับทางร้านได้ค่ะโอเค นี่ก็เป็นงานประกอบแบต นี่ประกอบอย่างง่ายเลยให้ดูนะคะ ไม่มีอะไรมาก ก็ประกอบแล้วก็ใส่สายแพรกลับเข้าไปนะคะ เหมือนเดิม ก็จะมีบ้างนะคะ สำหรับเครื่องที่ ที่มีอาการสายแพนะคะ มาจากแบตบวมนะคะ แบตจะบวมดันค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีลูกค้าไม่ทันได้สังเกต แบตเขาจะบวมจนดัน